สวัสดีครับ พบกับ Tanin Wisely Wealth กันอีกครั้งนะครับ เราจะมา Update สถานการณ์ของ Gold Spot โดยผ่าน Super Trend and Range Indicator กันนะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งาน Indicator ใน Trading View เท่านั้น ไม่ได้เป็นคลิปที่ให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการลงทุนใด ๆ ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดก่อนทำการตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ มา Update สถานการณ์ทองคำโลกกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เนี่ย ราคาทองคำก็ออกเป็นลักษณะ sideway มาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ตัวเรื่องของตัว Super Trend and Range Indicator ก็ บอกว่าเป็นลักษณะของ Type Sideway นะครับ เรายังมองว่าราคาทองยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าการเปิด Position ที่ 2,174 น่าจะเป็น ราคาที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามเราตั้ง Stop Loss ไว้ที่ 2,168 เหรียญนะครับผม แล้วก็ตัว Target ของเราอยู่ที่ 2,195 นะครับ โดยลักษณะของแผนการเทรดนี้จะได้ RR อยู่ที่ 2.86 นะครับผม ก็มาลองลุ้นกันนะครับว่าจะได้ถึงตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดนะครับ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจในการใช้งาน Super Trend and Range Indicator ที่ได้นำเสนอในคลิปนี้ และต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเฉพาะ กรุณาติดต่อเราผ่านช่องทางติดต่อที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Line หรือช่องทางโซเชียลมีเดียที่ท่านสะดวก เรายินดีให้บริการและตอบทุกข้อสงสัยเพื่อช่วยให้ท่านใช้งาน Super Trend and Range Indicator ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอแนะนำว่า Indicator ที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเทรด และไม่ควรถือเป็นเครื่องมือเดียวที่ใช้ในการตัดสินใจการเทรดของท่าน หัวใจสำคัญของการเทรดให้ได้กำไรอย่างยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ Indicator เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การจัดการเงินที่ดี Good Money Management และการจัดการความเสี่ยงที่ดี Good Risk Management เหล่านี้คือปัจจัยหลักที่จะช่วยให้ท่านเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพและรักษากำไรในระยะยาว ดังนั้นขอเรียนให้ท่านให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงิน และการจัดการความเสี่ยงของท่านเช่นกัน เพื่อเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเทรดในอนาคต